สวัสดีค่ะ คุณครู Bi Tong นะคะ วันนี้คุณครู Bi Tong นะคะนำสื่อดีๆนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์มาให้คุณครูทุกคนนะคะนำไปใช้กันเนาะเดี๋ยวคุณครู Bi Tong นะคะจะเอา ไฟล์ภาพนะคะ วางเอาไว้ให้ในเพจนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีในการใช้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าสื่อตัวนี้ที่ทำนะคะ คุณครูใช้ชื่อว่า สื่อการศึกษานาฏยศัพท์ AR ท่าปริศนาBARCODEนะคะ ได้ยินชื่อแล้วรู้สึกไงบ้างเอ่ย มีทั้งBARCODEแล้วก็มีท่ามีเรื่องของ AR ใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูได้ออกแบบมาเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แผ่นเดียวนะคะ แผ่นเดียวแล้วแต่คุณครูจะนำไปจัดการเรียนการสอนยังไงก็ได้นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะใช้กิจกรรมนี้ได้เนี่ย เราจะต้องไปโหลดแอป ทุกคนเห็นแอปตรงนี้คะ VPlayer นะคะ ด้านล่างสุดสีฟ้านะคะ ทุกคนโหลดแอปใส่โทรศัพท์ก่อนเนาะ
ค่ะพอเราโหลดแอปเนอะเราก็เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็สแกนไปที่บัตรภาพได้เลยค่ะ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้คุณครูก็จะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครู
พูดนำกิจกรรมเข้าไปนะคะด้านซ้ายมือมันจะเป็นชื่อท่ารำต่างๆนะคะ
Bi Tong นะคะ ก็จะมาสอนนาฏยศัพท์พื้นฐานนักเรียนนะคะเดี๋ยวนักเรียนเข้าไปชมในวิดีโอกันเลยค่ะ
ชื่อท่านาฏยศัพท์เนอะ เราก็สามารถที่จะไปคลิกได้เลยวันนี้ครูยกตัวอย่างท่าตั้งวงล่างมาให้ดูนะคะ ขึ้นมาหน้าจอแบบนี้เนาะก็จะมีคำอธิบายให้เรานะคะ
นาฏยศัพท์พื้นฐาน ตั้งวงล่าง ตั้งวงล่างเป็นการตั้งวงระดับต่ำที่สุด โดยทอดส่วนโค้งของลำแขนลงด้านล่าง อยู่ระดับเอว โดยตั้งมือขึ้นระดับหัวเข็มขัด
โอเคพอสิ้นสุดคำอธิบายนะคะคุณครูจะบอกให้กดวิดีโอสาธิตนะเราก็เอานิ้วไปกดที่ตุ่มวิดีโอสาธิตได้เลย
นักเรียนกดปุ่มวิดีโอเพื่อชมวิดีโอการสาธิตได้เลยค่ะ
มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มานะคะ ซึ่งเราสามารถกดเพย์ซ้ำหลายๆรอบได้เลย ถ้านักเรียนของเรายังปฏิบัติไม่ได้ลองไปฝึกกันดูนะคะ